นี่ครับวิธีตาก ถ้ามีแดด มันก็สำบาย ตากแบบนี้เลยก็ได้ ข้าวเดียวก็แห้งแล้วเนาะแม่แม่นบ่ มื้อเดียวก็สิแล้วตัวเนาะ น่า
สิเมื่อ มาเป็นประทัดเห็นมันมา
ใส่หัวเพิ่นก็ใส่บ่สูง
ทายเอาหัวเด้อใช่ล่ะ
ใส่
เด้ทายอยู่
จะไปทายเอาทั้งกระสอบได้ไว้นั่น
ใส่
เอาโลดเอาไป น้ำสอบก็ได้ ทางไหนก็จะทายให้เบิดตัว
ทายลูกเจ้าของเนี้ยล่ะพ่อนี่
ฮะ เจ้าของบ่ถ่ายหรอกครับเพราะว่าเจ้าของบ่ได้ <laughs> เดี๋ยวสินั่นอยู่
หอนหอน แต่แอบนั่งก็เฮ็ดได้เฮ็ดได้บ่เฮ็ดจะไปต่ำ แอบไป
เขานี้ข้อมือนั่นดิ
ไป
เพราะว่าเขาคนกับมีเขาย่ายกองกับมี
เมื่อนั้น ท่านผู้มาต่ำเขาดีโลด
เอาอีหลีเฮ้ย
จะบ่มาอีกหมอสองมาต่ำอีก
น้อยละหลายก็ซากอยู่
มาอยู่มันว่ามันบ่อยู่
หวดแรกน่ะมันกักซาก
ก็แม่นอยู่หอดสองก็ดีเนาะ หัวหัน
กับสองนั่นล่ะ
ต่ำ นั่นจะต่ำน้ำ
ไปที่ใด
บอกแล้วกันบ่มวนอีกแล้ว
ไปที่ใดคือว่าบ่ม่วนแท้บัดทีนี้
เว้าอีกบ่ม่วนอีกละ เอาข้าวโป่ง
ไปหน้า อยากจะไปนาจ้ะ
อันอันยายอันแต่อีไปเห็นแล้วบัดอันเจ๊เชื่อเราขี่รถมาผ่านมาบ้านเฮาซุมื้อยังเฮาซุมื้อ
ใช่ล่ะ
เจ๊เตี่ยว่าเราซื้อเจ้าเราไทยไปไปแย่งหูว่าเราจะอีว่า
ครับ เฮ็ดข้าวโป่งเด้อพี่น้อง ลงทาน ผู้ใดล่ะ
ไอ้ยาม
บีบแตรใส่ผู้ใด
ไอ้เบิดนี่
ก็บีบเสียด้วย
บีบแตรใส่
หมา
ให้ผมตำซอยบ่ครับนี่
อย่ามาถาม
ฮะเอาคือว่าหางซั่น
พกหาจังต่ำไปแม่ที่โทษเออ
ผม ผมผมเบิ่งคือจัง มีแต่ผู้เป็นตาตาม <laughs> บ่เมื่อยดอก
เขาไม่ผูกว่าบางได้
บ่บ่บ่มีปอบางกันวะ
ว้าเพี้ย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 
เออได้อยู่
มีอยู่บ่มีกลุ่มปอบางบ่เนี่ย
เออ
โอ้ยมีปอบางนำแม่นบ่นี่
ใช่บางเอวบางเอวบาง
เอ็มบ่
เอวหนาเอวบาง บ่ได้น้องโมเด้อเราสิยกซื่อ
ยกซื่อๆแม่นบ่
จ้า
ได้ได้งาวะ
ลองไว้ได้เดี๋ยวมันสิได้
เอ้า สิแล้วเหรอตัวนี้
เมื่อวานนี้ได้งาวะเงินหมื่นหนึ่งสิซื้อไอติมให้กูกินสิบบาทละเงิน
แล้วบ่แม่นี่
แล้วล่ะจ้า
จ้า
เอ้าส่ำนี้นั่นบ่
ยังอีก โอ้ย
เหลืออีกอันนึง
ไป บ่บ้านสิไปนอนอยู่พุ่นเว้ย
โอ้ยจักแล้วเนาะโอ้ยเอาเอาเอายังคือสิแล้วเร็วแท้
มันมาตำ
ตั้งได้มันสิเลี้ยงนี่จ้า
โอ้ยสมสว่าบ่สมสว่าบ่มีอั่นกลุ่มเปราะบางเนาะนี่เนาะ บ่มีกลุ่มเปราะบางบ่มีบอบบางนี่นี่โอ้ยคราวเดียวก็แล้วแล้วเว้ย
เขากำแม่บ่ทันได้อุ่นอุ่น
นี่มันนั่งแหลกอยู่
เพิ่นอันแนวสะดุ้ง
เฮ็ดอันหวดแรกนั่นมือนั่นกากซากอยู่
อืมครับ
อืมน้องหอนสองนั่นอยู่มันเข้าเสียง
มันอุ่นดูหลาย พอ
ใส่หมวก
มันอุ่นดู มาเฮ็ดหัวสองมันก็ยังแหลกบ่ได้อุ่นดู
หมดที่แรกใส่มาสั่นเนาะ
อืม
ทำโรงทานนะครับนี่โรงทานข้าวโป่ง
ตำจนเฮียเฮียแตกเฮียแตนกับบ่เลยบ่
แต่ว่าซื้อก็ได้ได้บ่ครับ
บัว
เอา
มันบ่งามมันบ่งาม
คือบ่บ่ม่วน <laughs> บ่จ้าก็ว่านะที่เนาะ <laughs> โอ้ย
คนจี้เบิ่งแล้วคือจี้ข้าวปุ้นนี่นะลาย
เออก็เป็น
มัน
ยายกวางว่าอังสิแล้วเฮ้ยมันมันเป็นอังสิแล้วเฮ็ดบ่แม่นงาม
หวดแรกบ่หรือหวดสอง
เอา
นำกันนั่นแหละ
สองหวด มันบ่คือคือ
เอาจี้ข้าวปุ้นตัวหั้งแซ่บไหมครับ
ย่างมันซื่นอากาศมันซื่นมันละบ่มันละบ่กรอบ
อืมมันซื่น แดด
แบบจี้ข้าวปุ้นล่ะผมแซ่บอะ
มันแดดมันจะอันนี้อยู่
คันมันแดดมันก็กรอบ
มันแดดมันสิ
แดดที่บางหันเนาะ
แดดอยู่มื้อนี้ครับแดดอยู่ไปแล้วพายุน่ะ
อืม
ไปจริงๆ ผมท่องคาถาใส่แล้ว
ขามันตกมาว่าจั่งใด
ฮะ
ฮะขามันตก
มันตกมาก็แสดงว่าคาถาคาถาบ่ดี <laughs> มันตกมาก็แสดงว่าคาถาบ่ดีแล้ว
เอาใส่อีก
ห้องบ่ห้องว่ะ
<laughs> คาถาเริ่มเสียนั่นแล้ว
แสดงว่ามัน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 ตก
แสดงว่ามันตกครับคันมันตกมานะ
คาถาบัวขัง
ไปใส่เดี๋ยวเอา
ข้าวแห้งแตกถึงถึงแล้ว
เอานี่
คือกระสอบหนึ่ง
จ่อย
โอ้นี่ข้าวก่ำ
มันได้คิวหน้าเลยค่ะ อืมซื้อเกลืออันนั้นเกลือขี้ท่าไม่แจกถุงร้อยนึง
ยายเกอนางไม่หรอบ่เคยมาถ่ายอยู่
เอ็ดเขาโป่งลงท่านตัวละจ้า
<laughs>
ผู้ใดอยากได้มาเอาเด้อโอ้ยลืมโทรหาดอกคำผาเนาะไอ้อย่าโทรหาคำผาเด้อ
มาก็มาก็ต้องมาแต่เช้าเด้เนาะแม่นบ่ครับ
หาลูกท่านตรงเนี่ย สามโมงเหรอเริ่มแก่
ครับผม
ศูนย์แปดห้า
เอาไปแจก
หนึ่งแปดหนึ่งศูนย์สองสาม
แม่น ประกาศว่าไปแจกอยู่อั่น
ค่ะที่ใส่
หม่องเขาเจ้าบ่เพาะเงินพุ่นเด้อ
ฮะ
เอากระแขกที่เก่าเดิม
เออนั่นล่ะผู้ว่าสัตว์สิไปแจกอยู่หม่องใดเออนี่แม่นี่กระโปรง
โอ้ว่าสิไปว่าสิไปทายทางพุ่นก็ย้านยายเกิดเลาว่าให้ผม <laughs> ว่าสิว่ามายากยากแต่ทานางอีกแล้วว่าสิว่าอีกฮะ
ขายโหลดข้าวกำข้าวกำข้าวเหนียวดำข้าวเหนียวขาวมีหมด
ครับ เฮ็ดไปแล้วมื้อเช้านี้ได้ได้ได้หลายปานใดล่ะครับมื้อเช้านี้
เจ้าใน
เดี๋ยวที่ศาสตร์
สี่แฟน
สามร้อยกว่าสิบ่
สี่ศาสตร์ สี่ศาสตร์
สี่ผืนสี่สาดนี่ได้เฮาได้พอ
สามสามร้อยสามร้อย
พอสี่ร้อยบ่
ร้อยกว่าอยู่นี่แหละ
ก็แพงนี่ล่ะ
โอ้ครับ
สามร้อย
เอออืม
อันนี้กระดำปื้อปื้อนี่
นั่งว่า
บทสุธาแล้วก็มาพอก็มาพิจารณาเอาทางงามๆ
มามือก่อนก็ยากก็จะไม่เท่าก็ลูกเคยนะ
ได้อยากตัวเห็นว่าเราเราหังปวดแข้งปวดขาอยู่แบบอันนี้อยู่นี่
น่าปวดขาก็แห้งเหยียดอยู่นี่แล้ว
เออ
เอาไปเหรอเว้ย
บ่นั่งบ่ได้
จุกเทียน
ท่านี่ล่ะท่าดั้งเดิม
จุกเทียน
อ่อนเจ้า
อันไม่ถกเกินว่าได้ได้ทาอยู่ไม่เดียวนี่ ไม่ได้เอาท่านะไม่ได้ท่าแล้ว
เออ
เป็นไรสดด้วยน่ะ
ไปว่าอย่างหรอเขาเจ้าสิได้ยินล่ะ
เออ
ท่าใดกว่า
มันเป็นปุ่นมากก็เลยปวดเลย เอาหมดเลยกูกะโอ้ยติดมือติดมือ ไอ้โจไม่เห็นตอนนี้มันดึงเอาเราก็ตอน
สิว่าก็ท่า
อันไหนก่อนครับ
ตอน
ดี
ว่า
เออไปไปละลาตอนยกอยู่ในหมอพระจันทร์ตัวนี้เขาอุ่มกล้องใน
ตอนยืดเดี๋ยวครับ
เขาอยู่
อุ่ม
แม่นบ่
ในหม้อหูเจ้าของ
ในอุ่มพระจันทร์ในอุ่มบ่เห็น
เห็นล่ะเนาะว่าเห็นสิไปไส
เห็นหอนนี่ละโง่ ตามแต่โจที่
<laughs> แม่นล่ะเนาะก็เห็นตัวเนาะของสิเอาไปวัดก่อนแหมมันก็ดังกันตัว <laughs>
เกิดชาติหน้าจะได้ขาวตามเขาดำ
แม่นจังซั่นอยู่บ่
เพิ่นบอกว่า เพิ่นบอกว่าให้ห่อนั่นไปตัวครับ อยากขาวน่ะ อันยามไปส่งสการให้ห่อถ่านไปนำเพิ่นว่า
โอ้ยมันอืดใส่อยู่เฮียนก็ได้
โอ้ยหอจะได้ไปเป็นสอบต้องสอบคน
บ่ครับห่อเป็นถุงนี่ล่ะเอาไปเอาไป
เอาไป
เอาไปฝากเขาเจ้าแหม
เออเอาไปฝาก
แม่นครับเอาไปฝากเขาเจ้าไปจั่งซี้นะ
ป้างดอกไม้จันทร์น่ะเนาะเห็นบอกผู้ผู้ใดบ่ได้ดอกไม้จันทร์เขาเจ้ายังให้หักงาใหม่เนาะบ้านผู้เฒ่าบ้าน
ครับแม่น
สมัยตะกี้เขาเจ้าหางาใหม่
หักฟืนหักงาฟืน
เอาถ่านไปไปอันฝากเขาเจ้าไปเพิ่นว่าก็บ่เชื่อก็ต้องเชื่อเด้อเพิ่นว่ามันขาวขึ้นอยู่เดะเพิ่นว่า
ตาโจ
ครับ
เอาไปเป็นสอบแห้งสิเขาล่ะ
เอาไปเป็นสอบนี่ขาวกับหม่องครับขาวจนดอน <laughs>
ฝรั่งเขาก็สิท่าเหลืองเหลือง
ฝรั่งเขาบ่ทานอิหยังเลยนั่นน่ะ
เป็นไหมน้อง
มีแต่เว้ามีแต่บ้านเราเว้าไป
ผู้ใดเอามาผู้นั้นไปย่ำยาของบอกได้ยินบ่
ย่ำใหญ่ๆตาโจมากินตำบักหุ่งเด้อ
ว่าว่า
ครับผม
เอามาสอง
อย่าเด้อหอยสิเฮ็ดคือจังยายเพิ่ง
เฮ็ดแบบนี้เพิ่งโลด
เป็นหยังเฮ็ดโคโลเคเลียนวะ
เออตำบักหุ่งเฮ็ดแบบนี้เพิ่ง
หน้ายาดอกยำบ่ได้ละเว้ย
สู้รถใส่เครื่องซ่องเขาตำโคกหน่อย
แต่ว่าเขาอันนั้นเด้อันนั้นเขาเฮ็ดโคกใหญ่ครับนั่น
อืม
เอาว่างนี่เนี่ยว่างไปตะไก่นะจกเร็วๆเนี่ยอย่าฆ่าตะเว้า
อืมนี่เฮ็ดให้มันนั่นบุญบุญมีแตะก่อนเขาบุญ
ไม่ถูกแน่ค่ะ
เอายับเขา
มื้อเช้ามื้อเช้านี่ผมมันตัดออกบักหลายเด้อ
ยัง
<laughs> ผมเอาไปตัดต่อมื้อเช้านี่ตัดออกหลายเติบอยู่เดะ
ว่าบ่ม่วน
เว้าบ่ม่วน <laughs> ผมเซฟให้อยู่เดะมื้อเช้านี่ <laughs> ผมเซฟหลายเติบอยู่มื้อเช้านี่ก็เลย
แม่ไม่แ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 ม่
เขาบอกบ่ม่วน
นี่ไอ้สามไป
อันนี้บ่ได้เฮ็ดขายนะครับนี่
เฮ็ด
เฮ็ดโรงทานครับวันที่ยี่สิบเก้าเด้อพี่น้องเด้อ
โรงทาน ที่ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้ากันกันยานี่เนาะ
อืมยี่สิบเก้ากันยา
ครับผม มาเด้อครับมาเอาบุญนำกัน
มาเด้อมาเสียบ
หลายๆคือสิเป็น คือสิเป็นงานสุดท้ายแล้วแม่นบ่ครับของอำเภอเลิงนี่
บ่บ่บ่เออบ่บ่ฮู้คือกัน
ยังมีอีกบ่
ระวังก่อนเลย
เพราะว่าบ่ได้ศึกษา
เออแต่ว่าแต่ว่าออกพรรษาก็พุ่นเด้เนาะสิบห้าพุ่นเด้เนาะครับเนาะ
ยายโจ อันผู้ใดมาเสียบไม้ก็ได้ก็โกงไผบ่มาเสียบก็สิบ่ได้
โอ้มาเสียบไม้ไม้เขาเอิ้นไม้แง่
ไม่
ไม้แง่สวรรค์นี่แม่นบ่
เออ
มาเสียบไม้ก็สิได้แม่นบ่ครับ
เออ
อืม
โอ้ยอย่าสิเว้าปานนั่นค่ะ
บ่
อืม
เอาก็มาเสียบไม้
มาหยังก็ได้หมดนั่นล่ะ
ผู้ใดเอามาเสียบมาหันเนาะหม่องเขาปลูกก็สิอยู่หัน
หม้องกระโปรงก็อยู่หั้นนำแม่นบ่ครับมีมีหลายจุดแม่นบ่
อืม เออ
อืม
สูตรหกมันคือเป็นตะเฮ็ดยากจัง
มันสิเฮ็ด
พวกว่าได้เขาจะเฮ็ดบ่ได้เฮ็ดบ่ได้
ย่านเขาหงอย
อืมอืมมันเฮ็ดง่าย
แต่ว่ามื้อนี้ก็คือสิไคกว่ามื้อนั้นอยู่ดอกครับเนาะมันแดดเนาะ
เออ เออมื้อนั้นบ่เดียว
เออมื้อนี้มื้อนี้แดด
ว่านนี่ก็ขึ้นทั้งวัน
วันนี้พายุหนีแล้ว
แม่จนว่า แม่จนว่ามื้อเช้านี่มันแบบเป็นตะตุ่มอยู่
บ่ครับบ่ครึ้มดอกก็ยังผมยังว่าผม
ก็สิเอาไป ยาย
บ่เหลียวบ่อยาก
ขาวขาวแม่ว่าสิเอาไปยายให้หมู่ปั่นผู้ละปั่นผู้ละปั่นหนึ่งกินน่ะนะ
<laughs> ครับ
บัดนี้ก็ไม่บ่
บ้านเขากำกะสิบ่เดี๋ยวเขากำกะสิเอามูลเขาเจ้าว่าสิไปบัดนักกอกมูลแล้วกะสิเขาเจ้าไปบัดนักกอกนะคิดว่ามื้อเช้านี่ เฮ็ดแม่มึงแบบสิโลดว่ะ
ลงทานลงทานลงทาน
มันนั่น อันนี้ครับผมก็ยังว่าผมเป่าคาถาใส่แล้วว่ามันบ่มีฝนดอก
จักละ
ทานขอดำ
อะโจ๊กละเอียดอันคอยเขียนที่ก่อนก็ไป
สามารถจะได้ขาว
เฮ็ดเฮ็ดอยู่กับอันยายอ้วนกับอันนี้ล่ะครับยายอ้วนกับอันผัวมันล่ะ
โอ้ยวันก็บ่แม่นเอาข่อยมาแตะหันบ่เห็นมันใส่หน้ารถมาว่ามันก็หัว
เอออีวันเอาไว้
บักหลายไหมครับ
กระสอบมันก็บักหลาย
วันไปเอาน้ำเขาที่ไหน
หลายคัก
เอาไอ้นี่มันจะข่อยมันเก่าอยู่หม้องใดมันก็สิได้มาหลาย
เอามามาเฮ็ด
เขาเจ้าเอามาแต่บ้านอิหยังน้อ
เฮ็ดก้อยอยู่บ่ซ่าเออ
ที่เฮ็ดซ่ามันมันเป็นบ้านไม่แค่นี่
มันน้องแค้นพุ่นบ่
บ้านหนองแคน
นะ
บ้านแม่ใหญ่แห่
หรือบ้าน
แค่น้องแค้น
บ่
เออ เข้าไปบ่มีแห่มื้อน่ะบ่
แค้นหน่อย เออมีแง่บ่สำบาย
แบบว่าอุ้ยเต็มไตรางเหล้ามันอยู่
อันนั้นจังมือมันจักมันเป็นที่บ่อย
ข้อย
โอ้ยเอาถิ่ม
เออ
เอาจักแล้วครับผมก็บ่รู้จักคือกัน
แง่แล้ว
แต่ว่ามันอั่นพอดี
แช่น้ำเกลือสองคืน
ผู้หนึ่งผู้หนึ่งฝานผู้หนึ่งอันนี้นะผู้หนึ่งฝานผู้หนึ่งล้างไอ้ยานั้นเฮ็ดเครื่องอันนั้นแหมคือจั่งอันใสอัน
เออคือจังน้ำแข็งฝนนั่นแม่เห็นอยู่
น้ำแข็งใสไหมครับ เออ มันก็
แม่เห็นเขาเฮ็ดอยู่ใน
แม่นครับ
เขาเฮ็ดผลนั่นดีดี
โทรศัพท์
ครับมันก็เฮ็ดจวดจวดคราวเดียวซั้นแหล้วมีตั้งแต่ที่ฝานเปียกบ่ทันเพิ่นพู้นแหล้ว
ฝนคือฝนน้ำแข็งนี่ล่ะ
ครับ
ตายละบาดนี้จะผู้ชายอยู่ บ่ได้อยู่เป็นสุขแล้วเนาะ
เว้าดีๆนะครับเด้อเว้าดีๆ <laughs>
เบิดบ่แม่นเบิดเขานี่ เบิดดีบ่
เห็นบ่ทัน
แดดแดดจังซี่สิเฮ็ดอีกบ่นี่บัดทีนี้
ว่า
คันมันแดดนี่
มันล่ะ จุ่มแค่เดียวก็พันมา
ถ้าแม่
นะ
สิเฮ็ดอีกบ่นี่คันมันแดดแดดจังซี่นั่น ซึว่าฮอดมื้อเอาบุญนี่แหม
ของแม่
บ่มันบ่เขาบ่เข้ามา
เอามาแล้วแม่ผู้นี้เอามาแล้ว ผู้นี้เอามาแล้ว ทั้งเขากำเขาขาวทั้งน้ำตาล
ผู้ใดอยากให้ลูกให้เต้าที่หลายเขาเขามาเฮ็ดข้าวมันสด
ยับไปยับไป
นั่นเดี๋ยวผม
ยังมีเสีย
ผมสิบ่ได้ไปสีข้าวก่ำบ่
สีโลด
มันบ่แดดบ่เฮ็ด
สีมาไว้ถ้าเฮ็ดอั่น ข้าวเหนียว
สีสันตะกี้
ข้าว ข้าวเหนียวโอ้ผม ว่างหนึ่งผมแบบว่าได้ไปอีหลีล่ะครับ สีมาเฮ็ดอีหยังก่อเขาเอิ้นหยังข้าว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 เหนียวมูนข้าวไอ้อิหยังครับ
ไปเฮ็ดเขาเจ้าสิไปสีใส่
ผมว่าสิไปสีบ้านโคกสว่างครับ
อันอยู่นี่ลงสีเขาก่อนมาทางไหน
อยู่ไสครับ ผมบ่ฮู้เด้ผม
ผู้ซอยดวงว่าเขาสั่งมาเขาโทรมาว่าให้ไปเอาอัน เครื่องสีเขากล้องขึ้นมาเนี่ย
แม่นบ่ครับ
สีเอออยู่บ้านสีนี่เลย
บ่
มันเขาคือบ่ทันเห็นเปิดสีเขากล้องเขา แต่สีของสีธรรมดา
อยู่ไสครับอยู่หนองสิมนี่บ่
บ้านสีนี่ล่ะ แต่กี้ไปสีบ้านสว่าง
แต่กี้มีอยู่เด้แต่กี้มีอยู่ครับ แต่ว่า
มีก็แม่ก็ไปสีอยู่สอง
เดี๋ยวนี้บ่มีแล้ววะ
พ่อแม่สิวางสั่นไปวัดตอนนั้นบุญบุญอย่างเนาะ บุญโคกก็ อันผู้ซอยดวงกับฟ้าวเนาะ ตา
ตอนนี้หู
ตาตาปูปูอบตน่ะแต่ไม่ว่าผู้ซอยดวงมันเป็นอย่างที่ฟ้าวแก่ ฟ้าวไปเอาไปอุบลแล้วว่าได้ดวงน่ะไปยังอุบลแม่ก็ได้ถามว่าอัน เขาโทรมาอีแม่ให้ไปเบิ่งอัน เครื่องสีเขากล้องมันว่าจังซี่นะ
กันก็ลงมันก็ลงสีอันเดียวกันครับ แต่ว่าแค่ว่าเขาปรับอันนี้ให้ไหมครับ เขาสิเฮ็ดปรับไว้เลยนะ
จังว่าก็สิได้ไปแม่ไปเบิ่งอัน เครื่องสีเขากล้องมันว่าจังซี่ บ่ได้ถามตาแทนว่ามันเป็นสีเข้ามา
เรื่องแรกมันเอาของมาส่งมาให้ถาม สีสี
คิดว่ามันที่แม่อีหนูมันเอามาตั้งแต่มันเก่าอู้ก่อนมันเก่ามันหัวใหญ่ไปบอกคิดว่า
มันนี่มันสอบเรื่องสี
เออ
แรกมันสอบ
มันนี่สีเขาคือสีตอนแรกแปด
น้ำอย่างอ่อยซอย
โอ้ยต้องผู้ขาบ่เกี่ยงย่ายของมีหยา
สีน้ำไผ่
มันแค้น
ปานนี่
หมดส่วนนี่
โอ้ยไม่หยามันก็มีธรรมดา
โบมันได้หยามีงาอยู่ข้างข่อย
โอ้โห
งายอยู่ค่ะ
มีหอดว่า มีหอดงาอยู่ มีหอดงาอยู่ข้าวดิ
สีน้ำพ่อใหญ่ใจบ่หลายเด้ อืมว่านสีน้ำพ่อใหญ่ใจ
มันถือสอบมันบ่เจ้ามันถือกระสอบหน่อยกระสอบหลาย
บ่บ่บ่เขาข่อยมันตั้งเป็น
สี
สีแม่เก็บกากมันงามอยู่ว่าน
แม่เก็บกากมันงามอยู่ว่านนี่
มัน
มันสีให้
อยู่หน้าอันพ่อใหญ่ท้องอะนะยายยายเหงา
โอ้
พ่อใหญ่ขนซื้อแล้วผมว่าขายมันจะต้นข้าวอีหยังนี่อยู่หั่นมันละโลนใส่เขา
ข้าวเดียวครับ โอ้มื้อนี้เป็นแถวเป็นแนวอยู่นะครับเนาะ
เอา
กำลังพัฒนา
กำลังชิน
พัฒนาแล้วแมันบ่ครับ
โอ้ยกำลังชิน
กำลังกำลัง พัฒนา
พัฒนาขึ้น
เมื่อนั้น
จะน่าเกินอยู่
เมื่อนั้นบ้างแบบสินเนาะ
นี่ก็เฮ็ดแบบสินแล้วเหมือนกูบ้างก็บ้างแบบสิน
มันสวยว่ามันได้เอ๋ว่างแต่ว่ามัน เขาจำง่ายกับกูโอ้ยยังก็เขาเฮ็ดง่ายก็เป็นนะกูจำบ่
เออเด็กว่าเขาเฮ็ดบ่ดีบัดว่าตามเพิ่นว่าดีเบิด
นี่แอร์ก็ว่าเป็นน้ำผู้ต่ำก็มันจะมันจะโอ้กิน
มันหยอดใส่ มันหยอดใส่มันยัง
เอ้ยเห็นว่ากูว่ากูหูอยู่ โตมาแบบว่าตำบ่ดีเฮ็ดเวเป็นเวบ้างอยู่เขากัน
เจ้าบ่มาเขาก็เว้าพื้นเจ้าแล้วไปบอกเจ้าบ่มา
กูบ่เฮ็ดหัวนะกูจำแล้วกูสิไปหน้าแล้ววะ
เอาก็ยังถามเราอยู่ว่า เมื่อนั้นเราตำสรุปอยู่บ่
พ่อแม่ กูเฮ็ดหัวนะจำเขาแล้วกูสิไปหน้าแล้วกูสิไปฝังหัวหน้าเอาแต่บอกไปกับใส่กับตาใส่
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
จะว่ากันไล่สดอยู่
มีแดดครับ เอามาตาก ข้าวเดียวก็ได้นะครับนี่ถ้ามีแดด นี่ อันนี้เพิ่งทำเมื่อเช้านี้เด้ อันนี้คือทำเมื่อเช้านี้ มาพึ่งแดดแป๊บเดียวก็ได้แล้วครับ ไปครับพี่น้องนะฮะ สรุป แดดเนาะพี่น้องเนาะ ฟ้าแจ้งจ้างปาง นี่ วิธีตาก ข้าวโป่ง ข้าวโป่งข้าวโป่งโอ้เบิ่งตาก ที่ว่าพี่น้องบ่มีหลุด ไม่มีหลุด ติดแน่น นะครับ อันไหนครับ มีอย่างมีอย่าง อะไรครับ
บ่ให้เรามายกให้ไปใส่บุญบ่แล้วเฮ็ดได้
โอ้ยยกมาเป็นหนูสิมาเฮ็ดเอง
บ่เราขาดเป็นบ่ไปนำกันยกซอยลาว
เออ
โอ้ นี่บ่
บ่ได้
ไม่ให้ผมยกกันบ่
ให้ยกให้ยกให้เราไป
บ่ บ่ ก็บ่เคยยกบ่
<laughs>
จับซอยลาว
ปีนมันสิปีนบืบเด้บัดนี้
อืมพุ่นล่ะเดี๋ยวมันก็สูงมา
นี่ครับวิธีตาก ถ้ามีแดด มันก็สำบาย ตากแบบนี้เลยก็ได้ ข้าวเดียวก็แห้งแล้วเนาะแม่แม่นบ่ มื้อเดียวก็สิแล้วตัวเนาะ น่า